สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอเกี่ยวกับการพัฒนานวัตกรรม และการสืบค้นฐานข้อมูลงานวิจัยและทรัพย์สินทางปัญญาครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับก็คืองานวิจัยและบทความวิชาการผลกระทบ จากการอัดประจุรถยนต์ครับไฟฟ้าที่มากขึ้นก็คือในการใช้งานรถยนต์ที่ไฟฟ้านั้นก่อให้เกิดความต้องการด้านพลังงานที่มากเพิ่มเพิ่มมากขึ้น เพื่อนำมาใช้สำหรับการอัดประจุแก่ยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งหากมีการนำยานยนต์ไฟฟ้าเข้ามาใช้งานอย่างแพร่หลาย จะทำให้เกิดการอัดประจุของยานยนต์ไฟฟ้าในจำนวนมาก ซึ่งอาจก่อให้เกิดผลกระทบในเชิงลบต่อระบบโครงข่ายไฟฟ้าได้ ซึ่งผลกระทบนะครับก็จะมีดังนี้ครับคือผลกระทบต่อข้อมูลการใช้ไฟฟ้า ผลกระทบต่อข้อมูลในระบบ ผลกระทบจากการสูญเสียในระบบ ผลกระทบจากความไม่สมดุลของเฟสและแรงดัน ผลกระทบจากฮาร์มอนิก ผลกระทบต่อเสถียรภาพของระบบ เรื่องต่อไปก็จะเป็นการประเมินคาร์บอนฟุตปรินท์ของยานยนต์ไฟฟ้าครับ ในเรื่องของการเปรียบเทียบระหว่างการผลิตและการใช้งานยานยนต์ไฟฟ้าครับถูกมองว่าเป็นทางเลือกที่ยั่งยืน แทนรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายใน เนื่องจากช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระหว่างการใช้งานอย่างไรก็ตามผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมของรถยนต์ อี วี นะครับควรได้รับการพิจารณาในทุกขั้นตอนของวงจรชีวิต โดยเฉพาะในสองส่วนสำคัญครับ เช่น การปล่อยก๊าซเรือนกระจกหลังการจากการผลิต รวมถึงการผลิตแบตเตอรี่ และการประกอบตัวรถ การปล่อยก๊าซเรือนกระจก การใช้งานขึ้นอยู่กับแหล่งพลังงานที่ใช้ชาร์จแบตเตอรี่ ในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาก็คือหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ระบายความร้อนแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าโดยใช้ท่อความร้อนครับ <coughs> เป็นสิทธิบัตรเป็นประเภทของการประดิษฐ์นะครับ เจ้าของคือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธัญบุรีครับ ก็คืออุปกรณ์ระบายความร้อนแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าโดยใช้ท่อความร้อนตามการประดิษฐ์นี้ถูกคิดค้นจากการออกแบบให้มีท่อความร้อนถูกติดไว้ที่ด้านบนและด้านล่างของแบตเตอรี่เพื่อรับความร้อนออกไปยังส่วนความร้อนที่ถูกติดตั้งทั้งสองข้างของแบตเตอรี่ซึ่งเรียกว่า <coughs> Trap Cooling และมีการใช้ holder เป็นเป็นตัวมารับความร้อนต่อจากท่อความร้อนเพื่อนำไปใช้ในการระบายความร้อนของแบตเตอรี่ครับ อีกอันหนึ่งก็คือการวิธีการควบคุมแบตเตอรี่การเปลี่ยนเกียร์สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องครับ เจ้าของก็คือเซเวนเทียนครับสำหรับอุปกรณ์สำหรับควบการควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ของรถยนต์ไฟฟ้า โดยวิธีการดังกล่าวประกอบไปด้วยการจัดให้มีสวิตช์เปลี่ยนเกียร์เพื่อควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ของรถยนต์ไฟฟ้า การกระตุ้นสวิตช์การเปลี่ยนเกียร์ทำให้ปิดการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้ากระตุ้น วงจรกระตุ้นที่ให้เปิดการทำงานของอุปกรณ์ เปลี่ยนเกียร์ด้วยแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งจะไปกระตุ้นกลไกส่งกำลังให้ทำการเปลี่ยนเกียร์หลังจากที่ทำการเปลี่ยนเกียร์แล้ว วงจรจะกระตุ้น วงจรกระตุ้นที่สองจะทำการปิดการทำงานของอุปกรณ์ การกระตุ้นการเปลี่ยนเกียร์ด้วย ต่อไปก็คือผมนำเสนอเกี่ยวกับซอฟต์แวร์แบตเตอรี่และยานยนต์ไฟฟ้าก็คือในด้านของ จี เอส Battery นะครับ เป็นซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ที่ใช้ควบคุมและบริหารการจัดการแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนหรือแบตเตอรี่ประเภทอื่นๆที่ใช้ในยานยนต์ไฟฟ้าครับ เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในและยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ครับ ในหน้าที่ของ บี เอ็ม เอส เนี่ยครับ การตรวจสอบก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ครับ การตรวจสอบแรงดันไฟฟ้า สอง ควบคุมอุณหภูมิ สาม บริหารการจัดการ การชาร์จและคายประจุ สี่ สมดุลเซลล์แบตเตอรี่ และ ห้า ป้องกันความปลอดภัยครับ ต่อไปก็คือผลิตภัณฑ์แบตเตอรี่นะครับ ก็คือในด้านของ จี เอส Yuasa Corporation นะครับ ก็คือ หนึ่ง นะเขาผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ จี เอส Yuasa มุ่งเน้นการพัฒนาแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนสำหรับรถยนต์ อี วี นะครับ และอุตสาหกรรมอื่นๆ แบตเตอรี่เหล่านี้มักมาพร้อมกับระบบการจัดการแบตเตอรี่ บี เอ็ม เอส เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และความปลอดภัยในการใช้งานครับ สอง คือความร่วมมือกับผู้ผลิตยานยนต์บริษัทได้ร่วมมือกับผู้ผลิตยานยนต์เช่น มิตซูบิชิ และ ฮอนด้า เพื่อพัฒนาแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าครับ องค์กรที่เกี่ยวข้องก็คือ หนึ่ง นะครับ สมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยครับ สมาคมนี้มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ผ่านการสนับสนุนข้อมูลด้านเทคโนโลยี การจัดกิจกรรมส่งเสริมการใช้งาน และการสร้างความตระหนักเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าในสังคม และสุดท้ายครับ ก็คือ International Energy Agency นะครับ ส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดและยั่งยืนรวมถึงยานยนต์ไฟฟ้า โดยให้ข้อมูลและวิจัยเกี่ยวข้องกับการใช้พลังงานทดแทนและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหลังจากการขนส่งครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ